ไม่มีรถโดยสาร จะมีรถโดยสารก็ช่วง ทางรัฐบาลหรือทางจังหวัดนี่ สร้างทางให้เมื่อปี 2526 จะมีรถโดยสาร วิ่งประจำ ชุมพวงละไมมาศและก็เป็นสายนางรอง ชุมพวง
เมื่อถนนหนทางสะดวกขึ้น แต่การเดินทางไปมาหาสู่กัน ระหว่างคนบ้านเก่า หรือมหาสารคาม กับคนบ้านใหม่ หรือตลาดไทร กลับลดลงและเริ่มห่างเหินกันเรื่อยๆ จะมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่ยังเหลือญาติพี่น้องในสายเลือด และญาติสนิทเท่านั้น งานสำคัญเช่นงานศพ งานแต่งงาน บวชนาค ระบบเครือญาติที่เปลี่ยนไป อาจเป็นเพราะว่าเกิดการแต่งงานระหว่างชุมชนด้วยกัน จึงได้เกิดระบบเครือญาติใหม่
ว่า ไปเนาะเนาะ คำตันนะมั้งโอ
เออวันดีวันดีวันดีวัน้ดีโอ้
ตัววันนี้
เป็นไหนอยู่ไหนกินได้
ดีสบายอยู่ดีสบาย
เอ้ย หนีมาจากสารคามเป็นยังไงสมือนี่
เออสบายอยู่
โอ้
โอ้จะไหนค่อยมาถือ
ว้ายก็สิ มาถึงได้ล่ะจดหมายตั้งแต่เจ้าส่งไปตั้งแต่10 ปีพุ่นน่ะ
เออ
ข่อยเก็บไว้ข่อยเลยน้ำเนี่ยน้ำ จดหมายเจ้าส่งไปหาข่อยนี่เหรอ
เออดีดีเก่งเก่งทำได้
เออ นี่เหรอยอปอดตั้งแต่10 ปีพุ่นเนาะ
เออ
ส่งไปตั้งแต่สมัย ผมมีโทรศัพท์พุ่นเนาะเป็นดาวอยู่บ้านเนี่ยบ้านตลาดไทยน่ะ
โอ้ดีดีดี
เออ
อยู่ดีมีแห้งอยู่
อันลูกเนี่ยอยู่น้ำเบิดทุกคนตัว
อยู่ทั้งเบิดทุกคนอยู่เนาะ
หลานมีเจ้าคนอะไรอยู่เนี่ย
มีหลายคนอยู่ที่หาคนหมดละ
อ๋อที่หาคนมาละเจ้เขา
เป็นได้ทั้งบ้านเก่าเขาเป็นไหน
โอ้ก็แค่เนี้ยอยู่ ก็คือเก่าเขาละง่าย ว่าจะมาส่งงานบวชเนี่ยไอ้เรื่องงานบวชหลานชายนี่เหรอ พ่อมาหาเนี่ย
บวชกับน้อยๆเดียว
เออ
ก็บวชแล้ว
พ่อบวชแล้ว
ดีดี ลาน้ำไม่พอใหญ่กินแล้ว แต่พ่อใหญ่เขาก็กินเนาะ พ่อใหญ่มากอะตำตูนล่ะมาอยู่เนี่ย มันต่างว่าแปลงอยู่เนี่ยจำนวนป้า ลุงมาได้กับแปลนเบิดแล้วมาอยู่เนี่ย มาจากสารคาม
พ่อใหญ่สารคามอยู่ไส
อยู่พูล่ะอยู่บ้านเกิดน้ำพอใหญ่มึงพุ่นละ
มันเก่าละ
บ้านเก่าพุ่นสารคามพุ่นล่ะ เขาแค้นที่เก่าที่อ้ายเพิ่นน่ะ
เขาคือเก่าเนี่ยเขาใส่หมอลำคือเก่านั่นล่ะ
อ๋ อ
เขาบ่เศร้าเกีย
คนเท่าจ้ะ
เออ
ตาย
เขามาจ้างไปเรื่อย
เป่าเลยฟังจัก นั่นไหนเดือน
เป่าได้อยู่ มีหมอลำคนนี้แหละ
ว่า
ลูกสะใภ้ก็เป็นหมอลำซ้ำคนเดียว
เอาไปพุ่นละไปซอยงั้นหนักพุ่นละ
เออ
ซอยข่อยแม่กันน่ะ
เออ
ราคาจะเชิญกันเด้อ
เออบ่เป็นหยัง
อย่าเอาอะไรแพงหลายล่ะ
เออ
ใส่
อีหลามาลำให้ปู่ฟังดู
สวัสดีพ่อปู่
โอ้
นี่แหละถูกไว้ ลำอย่างดีด้วย
เจ้
เออ
ว่า
จะให้ลูกหลานลำให้ฟังสิจื้อได้บ่ล่ะคำ ลำบ่ได้ลำแต่โดนแล้วมันสิเป็นได้รู้เสียงก็ได้
บ่เป็นหยัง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 งานเฮาหรอก
สั่นก็ได้พ่อใหญ่
ระยะเวลากว่า 90 ปีที่ชุมชนตลาดไทรได้ถูกสร้างขึ้น บรรพบุรุษได้บุกเบิกสร้างชุมชนแห่งนี้ขึ้น และมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตามลำดับ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในปัจจุบันคือรุ่นลูก หลานและเหลน ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่คนในยุคปัจจุบันจะได้รับความรู้ความเป็นมาของชุมชนของตน การเดินทางของชุมชนตลาดไทรยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ ตราบใดที่เวลายังเดินต่อไปไม่มีวันหยุด ชาวชุมชนยังต้องมีภาระสร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป ตราบนานเท่านาน
ฟังเสียงกาดำให้อยู่ในใจว่ามีบนมือขวาตาเจียวไม่มือซ้ายใส่น้ำตา เลี้ยวเห็นลมพันตองและเห็นความขาดคืน คือความจริงหาย ยันตะไคร้ละทั้งเท้าบ่มีน้องบอกนั่ง วิญญามันทันอยู่ของกวางตัวเท้ายันแต่ตาย ความคิดใด บิดาเจ้าขอ สั่ง ไปตามลม ขอให้ลมถอยพัดไปใส่หัวบิดาเจ้า ให้พาทำเจ้าอุ่นใจ เป็นทานหาลูกแม่ หาลูกแม่ ทั้งกับตายายากนา หาทางผู้เกี่ยว ผู้เปียว